เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่เก้าให้ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม แล้วก็ อี สี่ เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนจะดื่มน้ำผลไม้ นม นมถั่วเหลือง และน้ำอัดลมตามลำดับ จากการสำรวจความนิยมของผู้ซื้อเครื่องดื่มในโรงเรียนเนี่ยเราจะพบว่าความน่าจะเป็นที่ดื่มเครื่องดื่มแต่ละชนิดเป็นดังนี้ พี อี หนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ พี อี สอง เท่ากับสองส่วนห้า พี อี สาม เท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบ พี อี สี่ เท่ากับสามส่วนสิบ จงหาความน่าจะเป็นที่กำหนด ให้อยากทราบว่าอันนี้แบบเป็นคำว่าจากนะ จากความน่าจะเป็นที่กำหนดให้อยากทราบว่า หนึ่ง เครื่องดื่มชนิดใดขายดีที่สุด สอง เครื่องดื่มชนิดใดขายได้น้อยที่สุด สาม จงเรียงลำดับความนิยมของเครื่องดื่มจากมากไปน้อย ก็คือข้อนี้อ่ะเขาจะให้ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม อี สี่ เนี่ยหมายถึงเหตุการณ์ที่เด็กจะกินน้ำอัดลม นม นมถั่วเหลือง น้ำผล แล้วก็น้ำอัดลมตามลำดับ แล้วเขาอ่ะก็ไปสำรวจมาว่า ความน่าจะเป็นของ อี หนึ่ง ก็คือความน่าจะเป็นที่นักเรียนเนี่ยดื่มน้ำผลไม้ จะเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ ความน่าจะเป็นที่นักเรียนดื่มนมจะเท่ากับสองส่วนห้า ความน่าจะเป็นที่นักเรียนดื่มนมถั่วเหลืองเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบ และความน่าจะเป็นที่นักเรียนดื่มน้ำอัดลมเนี่ยเป็นสามส่วนสิบ แล้วเขาอ่ะอยากจะรู้ว่าเครื่องดื่มไหนเนี่ยขายดีสุด เครื่องดื่มไหนขายได้น้อยสุด แล้วก็เรียงลำดับความนิยม ดังนั้นเนี่ยการที่น้องจะเปรียบเทียบ พี อี หนึ่ง อี สอง อี สาม อี สี่ ได้เนี่ย พี่จะต้องทำเศษส่วนพวกนี้ให้เป็นทศนิยมก่อน เราจะได้มองเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้น โดย พี อี หนึ่ง เนี่ยมันเป็นหนึ่งส่วนสี่ ซึ่งมันจะเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ส่วน พี อี สอง เนี่ยมันเป็นสองส่วนห้า ซึ่งมันจะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ พี อี สาม เป็นหนึ่งส่วนยี่สิบ ซึ่งมันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้ว พี อี สี่ เนี่ยมันเป็นสามส่วนสิบ ซึ่งมันเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ มันหมายความว่า อันนี้เนี่ยคือความน่าจะเป็นที่เด็กดื่มน้ำผลไม้เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ความน่าจะเป็นที่เด็กดื่มนมเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศู ความน่าจะเป็นที่เด็กดื่มนมถั่วเหลืองเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า และความน่าจะเป็นที่เด็กดื่ม น้ำอัดลมเนี่ยเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ จากตรงนี้เนี่ยน้องก็สามารถเปรียบเทียบได้แล้วเนาะว่าความน่าจะเป็นที่มันเยอะที่สุดเนี่ยคือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ซึ่งหมายถึง อี สอง ที่แปลว่านม ดังนั้นเนี่ยเราก็จะตอบได้แล้วว่าเครื่องดื่มชนิดที่ขายดีที่สุดเนี่ย คือนม แล้วน้องก็จะเห็นได้ว่า พี อี สาม เนี่ยมันจะมีค่าน้อยที่สุด ซึ่ง พี อี สาม หมายถึงนมถั่วเหลือง ดังนั้นเครื่องดื่มที่ขายได้น้อยที่สุดเนี่ยคือนมถั่วเหลือง แล้วข้อย่อยที่สามเนี่ยเขาให้เราเรียงลำดับความนิยมของเครื่องดื่มจากมากไปน้อย เราก็ดูก่อนว่าความนิยมที่มากที่สุดเนี่ยคือนมที่เป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เราก็จะเรียงก่อนว่าคือนม แล้วถัดมา ก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ ซึ่งเป็น อี สี่ หมายถึงน้ำอัดลม แล้วตัวถัดมาอีกเนี่ยมันคือ พี อี หนึ่ง ซึ่งเป็นน้ำผลไม้ แล้วตัวสุดท้ายที่น้อยที่สุดเนี่ยคือนมถั่วเหลือง เราก็จะเรียงได้แล้วว่าความนิยมในการดื่มเครื่องดื่มจากมากไปน้อยเนี่ยจะเป็นนม น้ำอัดลม น้ำผลไม้ แล้วก็น้ำถั่วเหลือง สรุปว่าข้อที่เก้าเนี่ยคือเขาบอกมาเลยว่าความน่าจะเป็นในการดื่ม เครื่องดื่มแต่ละชนิดเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่บ้าง บอกมาเป็น พี อี หนึ่ง อี สอง อี สาม อี สี่ มันก็จะทำให้เราเปรียบเทียบได้เลย โดยการที่เราจะเปลี่ยนเศษส่วนเนี่ยให้เป็นทศนิยมก่อน พอเราเปลี่ยนเป็นทศนิยมเนี่ยน้องก็เห็นได้ชัดเลยว่า พี อี สอง เนี่ยมันมากที่สุด หมายความว่าจะมีเด็กดื่มนมเยอะที่สุด พี อี สาม เนี่ยมันน้อยสุดก็คือเด็กจะดื่มนมถั่วเหลืองน้อยที่สุด แล้วเราก็จะเรียงลำดับความนิยมได้ โดยเราจะเรียงจากมากไปน้อย ก็คือจะเป็น พี อี สอง พี อี สี่ พี อี หนึ่ง แล้วก็ พี อี สาม ซึ่งเมื่อเขียนออกมาเป็นชนิดเครื่องดื่มเนี่ย ก็จะเป็นนม น้ำอัดลม น้ำผลไม้ แล้วก็นมถั่วเหลือง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ได้เท่าไหร่สี่บวกสองเป็นหก n ส่วนด้วยสองกำลังสาม n ถ้าหารกันล่ะเมื่อกี้คูณกันเอาเลข
อยากกินใช่ไหมล่ะ
เอาเลขชี้กำลังมา ลบกันถูกป่ะ ต่อเมื่อฐานเหมือนกันเท่านั้นนะเลขฐานต้อง